คุณอาคุณคนแน่
เฮ้ย พี่ไอ
เหี้ยเจอได้ไงวะ เหี้ยกู
เฮ้ย
เพิ่งกดเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยรู้วะ
จริงเหรอ
ใช่เมื่อกี้เลยเพิ่งกดเข้ามาเลย
เฮ้ย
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 เวอร์เวอร์เกินเวอร์ไปเวอร์เวอร์มากเฮ้ย
เฉย เฮ้ยวันนี้ไม่เหงานะเพื่อนมานอนด้วยเนี่ย
โอ้ แต่ไม่เหงาเลยกดเข้าแอปมาแล้ว
ฮะ
ไม่เหงาเลยกดเข้าแอปมาแล้ว
มันจะนอนไหม โอ้ยเจ็บเจ็บ
กูจะบ้าไอ้เหี้ย
ได้ไงวะแม่ง
เออกูจะบ้าไอ้เหี้ยมันเอาอะไรมาเจอกันวะ
ผมเช็ดเท้า
ผมเช็ด ว้า
เจอได้ไงอ่ะงงอ่ะ
ไม่ไม่เคยเจอใครในช่วงแบบคนที่เคยคุยไปแล้วจำซ้ำเคยแบบเจอกันว่าแบบนานๆหน้าไอจีกันอ่ะมีบ้างไหม
ไม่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 มีคนเดียวที่แบบปัดเจอกันทุกวันเลยแต่ก่อนอะ
ไม่มี เจอกันทุกวันเลยเหรอ
ใช่แต่ไม่ไม่ได้คุยกันละ
อ๋อ เฮียไม่จะเจอกันได้ไงเนี่ยหลายวันแล้วกี่วันแล้วที่คุยล่าสุดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะนานแล้วแต่ตั้งแต่รีพายตอนนั้นแล้วก็แบบไม่ได้นั้นเลย
เออพี่ก็ไม่ได้นี่เอาน้องนี่พายเหรอ
ไม่ไม่เออที่บอกว่าจะรั่วไอ้ที่เขาสแกนอะแบบ <laughs> กางเกงจะหลุดอ่ะ
อ๋อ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 
เออตั้งแต่นั้นสุดท้ายแล้วก็แบบไม่ได้คุยเลย
อ๋อใช่พี่ก็เหมือนกันพี่ก็ไม่ได้คุยเลยเพราะพี่ก็เนี่ยเข้ามาในแอปนี้ตัดคลิปอะไรบ้างนั่งหาอะไรทำไปเรื่อยอะ พี่ก็ไม่ได้เออพี่ก็ไม่ได้ลงเอาไอจีพี่ลงแต่ YouTube กับ TikTok แล้วช่วงเนี้ย
ได้ไงวะ
เออพี่ยังเจองงเลยว่าเจอได้ไง อันนี้เราเพิ่งเข้ามาปะหรือเล่นมาสักพักละ
เล่น ประมาณยี่สิบนาทีได้
อ๋อ ยิ่งตกใจอ๋อ
<laughs> ไม่ใส่ชุดนอนแล้วเหรอ
วันนี้วันนี้ส่งมาดหน่อยวันนี้ได้มาดหน่อยนะ เออวันนี้แบบสร้างภาพหน่อยสร้างภาพหน่อย
ฮะ อ๋อตั้งภาพเฉยตั้งภาพ
เออเออแต่งตัวแบบดีๆหน่อยแบบเออใส่ชุดมากแบบเห็นในชุดนอนแบบเดี๋ยวเขารู้หมดไงว่าอัดคลิปแต่งคืน เออสร้างมาดหน่อย
โอ้ยบ้าไม่คิดว่าจะเจอ
เฮ้ยแต่ เออแต่ช่วงช่วงนี้โตขึ้นเยอะช่วงนี้โตขึ้นเยอะโตเรื่อย
อยู่ก็ปัด ช่วงนี้ จะบอกว่าอ้วนปะ
ๆไม่ไม่ไม่อ้วนไม่อ้วน
<laughs> แบบน้ำหนักขึ้นมาเยอะมากอ่ะ
ใช่เหรอ
เออใช่แบบหน่อย
บอกเลยไหมไม่ต้องบอกเลยว่ามันไม่ดีไม่ดี
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเสียความมั่นใจไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวแบบ วัด เออใช่ปะ
เออตั้งแต่เจอหนูครั้งแรกอ่ะโอ้โหพี่ก็โตขึ้นมาค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเออ
ค่อยโตขึ้น เหมือนเป็นต้นไม้อ่ะ
เฮ้ยก็ดีดี
เนาะ
ใช่แล้วปกติมันก็ไม่รู้จะคุยอะไรใช่ไหมล่ะถ้าไม่เจอกันแอปเนี้ย
เลยใช่
เออก็บางทีก็แบบกูรบรบกวนน้องแล้วเปล่าพี่ก็ทำอย่างนี้ด้วยไงแบบนั่งตัดคลิปหาคอนเทนต์มาเรื่อยๆด้วย ใช่เออพี่เนี่ย อี พี สองละ
มีสอง กลับมาเป็นเอาบนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเคยดูล่าสุดยังไอ้เฟอร์เฟอร์อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ละ
ยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ค่อย
เออมันอยู่ใช่ว่าเออเนี่ยไม่ค่อยดูดีแล้ว
เดี๋ยวไปดู
ได้ได้ได้ดู YouTube นะอย่าไปดูใน TikTok เอ้ยไปดูในจีนะจีไม่มีอะไรหรอก เอ้ยช่วงนี้ไม่ได้ลงละ ใช่ขี้เกียจ แต่ว่าลงใน YouTube ดีกว่ามันค่อนข้างผลตอบรับดีกว่า
อืมเข้าใจ
ใช่ได้ได้ได้
เออ อยู่ก็ปัด
ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีเดี๋ยวก็เจอกันแล้วขอคุยยี่สิบนาที
เฮ้ย
เออ
ไอ้มารีมึงอันนั้นไง
ไปเลยนะพี่มีสปอนเซอร์ด้วยนะเว้ยตั้งแต่พูดใช่เนี่ย
จริงเหรอ
หยอกไม่ใช่นะได้มาเมื่อเช้า
กำลังอึ้งอยู่จริงปะ
ได้มาได้มาเมื่อเช้า
ทำไมกระปุ่มอะไรกันอ่ะ
ก็นั่นแหละได้มาเมื่อเช้าสปอนเซอร์ ได้มาเมื่อเช้าเขาให้มา
จริงปะ
ใช่ให้มา แบบเดินอยู่ตลาดเนี่ยเขาบอกน้องเอาพี่ให้ของดีบนนี่แบบพี่ผลิตเอง
เขาให้อะไรมาเขาใส่อะไรมาปะ
สมุนไพรมันคือสมุนไพรอ่ะ
ไม่ไม่เขาใส่อย่างอื่นมาปะ พูดเล่นพูดเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดมอยู่อยู่นี้ดมดมดมหน่อย
ดมละดีหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวค่อยเข้าค่อยเข้าเรื่องค่อยเข้าเรื่อง อืมก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ มามาคุยกันด้วยว่าไหนเริ่มละ
คุยกันดีกว่ามารีไอไอไอมารีเนี่ยโอ้ยมันจะหลับแล้ว
แล้วมึงแต่ละอันนะกูกูไม่ได้จะหลับเลยคือกูดูเขากินอยู่แล้วมึงก็เอาตีนเขี่ยกูเดี๋ยวกูถีบกลับเลยดิ
เนี่ยค่ะเขาที่แล้วคุยเจอพี่คนนี้แล้วคุยกันนานมาก
เคจบ
เอา ดูมันนะดูมัน
สนใจแต่ของกินไง
เจอพี่คนนี้แล้วไงต่อ
คุยกันนานมากแล้วก็เจอกันอีกไง
โอเค
เลยหมุนลอนตอนลอนตูนรีทูคุยกับลอนบูธอะ
แล้ว
เออ
ใครวะ
เออแล้วก็มาเจอเราเจอกันอีกอีกรอบหนึ่งในรอบสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งมั้งสัปดาห์หนึงถ้าจะผิด
ใช่ปะ ใช่ปะคือแบบโคตรโคตรนั้นอะไม่คิดว่าแบบ
สัปดาห์ เออ
เจอกันก่อนสอบเลยสอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้วอะ
เออ
จะบ้า
เออ จริงแล้วแบบพี่ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้กันเนาะกดกดกดเลย
คุ้นคุ้น
เออเอ้ย
แล้วเมื่อกี้เพิ่งปัดเจอคนอันนั้นมา
คนไหน
คนที่เขาแบบเหมือนเมาเมาหน่อยอะแล้วพ่นบุหรี่ใส่หน้า อุบาทคำนี้อะไรขอโทษ
เออ เออไม่ใช่อย่าน้องอย่ามัน ไม่ค่อยดีไม่ดีบางทีแบบเจอไปไม่ก็ถามอันนี้ทรงอะไรทรงยงดาดม
เออ
<laughs> นี่เพียงนี่
ต้องอย่านม
เออนี่แค่แบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยชิวๆไงแบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆเออ แล้วก็แบบไม่ได้มองไม่ได้คุยก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่บอกเอ้ยทรงนี้ไม่เหมือนทรงยงดาดมเลยวะ นี่ทรงอะไรวะ
คือปัดเด็กๆเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
เออไม่ผ่านเด็กแต่ก็ยังปัดนะปัดไปเจอพี่นะ
<laughs> แต่ปัดตอนเช้าหนักกว่าเจอแต่เด็ก
ปัดตอนเช้าด้วยเหรอ
ตอนกลางวันน่ะ
อ๋อตอนวันเจอแต่เด็กเด็กเยอะเด็กเยอะมาก
เด็กเล่นเยอะมากคือแบบ
เด็ก
มีโทรศัพท์เครื่องแรกตอนปอะไรวะแต่แบบมีเอาไว้แค่ดู YouTube เฉยๆอะแบบเพิ่งแบบมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบปสี่ปห้า
อ่า เพราะนี่ปกติก็จะเล่นแบบ Trail Runner เล่นเล่นเกมคอมกับเพื่อน เล่นเล่นแบบ
คืออะไรเหรอ
Trail Runner เล่นแบบไม่ไม่รู้ว่าทันป่ะนะทุก Trail Runner พวกไอเกมเต้นอ่ะไอใครเกมเต้นอ่ะที่มันกระโดดกระโดดกระโดดอ่ะไม่รู้ทันไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมไม่เป็นไรยุคพี่เองแหละมันพวก Trail Runner พวกไอเกมแบบที่มันเกมเหมือนเกมลูกใช้คีย์บอร์ดอะใช้ลูกศรเต้นอ่ะเป็นแบบ
อ่านึกออกนึกออก
ใน อ่าอย่างนั้นอ่ะพี่ก็เล่น <laughs> ไอ้เล่นโคตรขาวเลย <laughs> เล่นไมค์คราฟเล่นอะไรกับเพื่อนอ่ะเออใช่ไหม
อ๋อไม่ครับ
ใช่แต่ยุคสมัยนู้นเลย
นี่แบบสมัยทันคุกกี้รันเล่นคุกกี้รัน
อ่า เวลาในโทรศัพท์อะนะกระโดดกระโดดมันเลยเนี่ย
เออ มันมันแต่แบบเข้าหัวร้อนลบเกมบ่อยอยู่
แบบ เออคุกกี้ได้กับเกมเศรษฐีไลเรนเจอร์เนี่ยโอ้โหคู่มือเลย
เออเนาะ
ทันไหมทันไหมทันไหมขนมทำหน้าสงสัย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเกมเศรษฐีก็ไม่ทันเหรอ
ไม่ เกมเศรษฐีที่เป็นบอร์ดเกมอ่ะ นะอันนั้นเคยเล่นแต่ว่าแบบ
อ๋อที่เล่นกับเพื่อนอ่ะไอ้บุ๊กไอ้โดดท้ายลูกเต๋าอ่ะมีป่ะ
มีมีมียังมีอยู่
อ๋อเอออันนั้นก็สนุกอันนั้นก็สนุกแต่ไอ้เกมคุกกี้รันอ่ะมันคือมันแข่งกับเพื่อนได้แค่ใครกระโดดได้มากที่สุดแบบนานสุดนั่นน่ะมันจะเค้นจำนวนใช่ไหม เอออันนั้นพี่ก็ชอบอันนั้นพี่ก็เติมเนี่ย
ใช่
<laughs> อย่างชอบเลยทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ มาคุยเรื่องเราเลยว่าอันนี้เข้าเรื่องก็เอ๊ะตึ๊บตึ๊บตอนนี้สเปคเปลี่ยนยังตอนนี้สเปคเปลี่ยนยัง
ไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ไหมชอบคนแบบไหนนะ
ใช่ ชอบคนยิ้มหวานเอ้ยครั้งที่เราพูดว่าอะไรวะ คนยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไอคนยิ้มหวานแบบยิ้มแบบยิ้มมากเลยยิ้มแบบหวานหวานเลยวะ
อืม ยิ้มหวานหวาน
ยิ้มแบบ
อันนี้พี่ยิ้มเค็มอยู่
ยิ้มเข้มเหรอต้องยิ้มหวานหวานเหรอ
อันนี้ยิ้มหวาน อันนี้ยิ้มเปรี้ยว
ยิ้มเปรี้ยวอ่ะยิ้มหวานทำไงสอนหน่อย
ยิ้มหวานยิ้มแบบยิ้มหวานหวานนะ
ยิ้มหวานหวานนะ
อันนี้ยิ้มเผ็ดไปหน่อย <laughs> ตลกอ่ะพี่อยากให้คนร้อง
เออ
ทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คือมันรู้จักกันเลยอย่าบอกว่ารู้จักกันดิเราต้องเราเพิ่งแบบเพิ่งคุยกันใหม่
อ้าวจริงเหรอ
เออหยอกหยอกหยอกคุยได้เรารู้จักกันได้พูดผิดพูดไปเรื่อยแหละร้องไม่พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย ถ้าชอบคนยิ้มหวานชอบคนอะไรอีก
มันมี ชอบคนชอบคนชอบคนชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนแต่ใครที่เราไม่ได้พูดอย่างนี้หว่า
เออเออไม่ก็เปลี่ยนได้อะคนเล็กก็เปลี่ยนได้
เออใช่ชอบคนแบบเล่นเล่นเล่นกีฬา
เล่นกีฬา กี
เฮ้ยจำได้ว่าพี่เล่นอันนั้น อะไรวะ อันนั้นอ่ะ
อะ อะไรพี่เล่นอะไรอะ
เออใช่มันเลย
เออเราชอบเล่นกีฬาแบบมีกีฬาแบบสักสักอย่างที่ชอบไหมแบบยกตัวอย่าง
อ่าอ่าบอลก็ได้
บอลเหรอ
บอลบาส
บอลบาสเอาชอบบอลบาสเหรอ
อืม
อ้ายรอพี่แป๊บหนึ่ง
อะไรอยากจะทำอะไร ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูชอบนักบาสปะ
ใช่แหละ
ชอบนักบาสเลยใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นพี่อ่ะดูนะพี่พอเป็นนักบาสได้ไหม รู้ไหมอันนี้ที่โยนใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่า พี่พอเป็นนักบาสได้ไหมนี่ลูก
<laughs> อันนี้ฟาวปะ
เออ ต้องมีท่าไหมต้องมีท่าไหม
กระกระโดดกระโดดสูงสูง
กระโดดสูงอ่ะ ได้ไหม
<laughs> โอเคโอเค
ได้ไหมได้ไหม
ยอมแล้วพี่ยอมแล้ว เฮ้ยทำไมมีทิชชู่บนเตียงด้วยอ่ะ
ไหนอ๋อกินข้าวไงกินข้าว
อ๋อกินข้าว
เออกินข้าวพี่กินข้าวบนเตียงรู้ป่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
แต่ว่าไม่หกอ่ะ
ไม่หกไม่หก พี่มีนี่ไงแบบถาดรองถาดรอง
อ๋อมีทันดองพี่อันนี้เสียเลย
เออไม่ทันหรอก สีดำ สีน้ำตาลพูดเล่น
เออ คือ มีแต่คนบอกว่าทำแล้วเหมือนไม่ทำ
สีน้ำตาลพี่แซวเล่นดูรู้สีน้ำตาลใช่ป่ะ
เออใช่ปะ
อ่าสีน้ำตาล
ผมมันว่ะ
ผมมันเหรอ ผมมันทำไง
ใช่ผมมัน ผมมัน
ผมมันทำไง
ผมมัน
ผมมันทำไง
มัน
มันทำไง
มันแก้ว
เดิมจริงๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมยังไงอะ
ไม่มีแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเหรอ
ไม่มีอะอะไรคิดไม่ทัน
อืม ผมมันก็แบบเต้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะผมมันเต้นเต้นก็ได้
เออ
เย้ผมมัน มันดึกแล้วมันดึกแล้ว
แล้วตอนนี้ปิดเทอมแล้วดิ
ใช่เออได้ไง
เพื่อนอยู่บ้านใกล้ๆกันเหรอหรือว่าเห็นมา
ไม่ไม่เป็นความจริงเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วแบบสนิทกันก็เลยมาหากัน
อ่าถือว่าดีถือว่าแกล้งเหยาได้แล้วปิดเทอมจะไปไหนไหมเนี่ย
ตอนนั้น เห็นเธอมาไม่ไม่ไม่ไปรอไปสงกรานต์ดีกว่า
ไม่ไปไหน มาสงกรานต์ทีเดียวเลย สงกรานต์เที่ยวไหนอะไรได้ไหนสีลมไม่ใช่ข้าวสาร
สามย่านแต่สามย่านเนี่ยมา
อ๋อสามย่านข้าวสาร
ไปไปกลับง่ายดิ
ไปกับแม่ด้วย เอ้าแล้วจะเต็มที่ได้ไหมเนี่ย
แม่คุมกำ
อะไรจะขำอะไรอ่ะดิจับดิจับ
แม่คุมกำเนิดเดี๋ยวแม่ก็นั้นแหละแบบได้ไม่เกินทุ่มหรอกเชื่อดิ
อ๋อไม่ อ๋อถ้าแม่ไปด้วยนะ
ไม่ไปคือแบบพอหกโมงครึ่งโทรมาแหละจะกลับยัง
อ๋อ
ถ้าไม่กลับก็จะโดนดอกบ้าน
อ๋อโดนล็อกบ้าน ไม่คุ้มกันเลยนี่ไม่เป็นไรหรอกเราแค่เข้าใจเข้าใจไงว่าเขาอาจจะห่วงลูกสาว
เข้าใจว่ายังเด็กอยู่ไง
ใช่เข้าใจถ้าเราโตขึ้นยังห่วงอีกก็ก็ไม่เริ่มไม่เข้าใจแล้วล่ะ มีสปอนเซอร์ใจดีว่ะเดี๋ยวมันมันติดเกิน เดี๋ยวมัน
เอ้าหนูโยน
ไม่เดี๋ยวมันติดเกินไงเออ มัน
ไม่ดมเถอะมันไม่นะหรอก
เดี๋ยวมันมันมันติดไป แล้ว เราตอนนี้เราชอบนักบาสแล้วเหรอ
แล้ว น้องนักอะไรก็เอาเถอะ
อ๋อนักอะไรก็เอาใช่ไหมนักมวยเอาใช่ไหม
ก็ก็ไม่ติดไม่ติด
อ๋อไม่ติดไม่ติด อ๋อแล้วปกติเราชอบทำอะไรมีแบบของที่แบบชอบทำปะ มีสิ่งที่ชอบทำไหมแบบวาดรูปอะไรเงี้ย
นอน
นอนอย่างเดียวเลย
นอนกับเล่นเกมไหม
อ๋อเล่นเกมเอาช่วงนี้เล่นเกมอะไรแบบไม่รู้เลย
เล่นเล่นอาวี
เล่น อาร์ วี มีไม่รู้เล่น อาร์ วี พี่เล่น อาร์ วี เป็นอ่ะ
เล่นเล่นเล่นตำแหน่งไหน
พี่เล่นไอ้นี่ป่าพี่เล่นป่า
เล่นป่าด้วยจะบอกว่าหนูจะเล่นซับ
เออ พี่เล่นป่าเล่น carry ได้นะจริง
อ่าแบบแกรี่เล่นตัวอะไรส่วนไหน เล่นไม่จริงทุกไป
เล่นจริงๆพี่เล่นพี่เล่นเออ
อะไรเหรอไม่เชื่อ
เอ้ยพี่เล่นไอ้นี่
อะไร
ไวไวไวโอลีนไวโอลีนเออไวโอเลตเออ
ไว้มาเล่น เดี๋ยวไปบอกเจียมดีกว่าตัวอะไรไวโอลินเหรอ
ไวโอเลตไวโอเลตเออพี่เล่นพี่เล่นไวโอเลต
อ๋อไวโอเลตแล้วป่าป่าเล่นตัวอะไร
นะ
แล้วป่าเล่นตัวอะไร
พี่เล่นไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละอะไรนะ ไอ้เนี่ย
อ่ะ skill มันเป็นยังไงบ้างก่อน
เนี่ยนี่อย่างเงี้ย เงี้ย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 
ตัวอะไรวะเง
เงี้ยอย่าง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 เงี้ยไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายเหรอ
เล่นผู้ชายแบบเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยฟันฟันกี่ทีอ่ะที่มันมีอย่างเงี้ยแล้วมันมีมันอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ย
มูลาด
เออเนี่ยอย่างเงี้ยแบบ
อ๋อมูลาดแน่เลยใช่ไหม
เออ ใช่ เออพี่เล่นตัวนั้น
แล้วแล้วทำไมแล้วทำไมพี่ไม่พูดอ่ะ
พี่ไม่รู้ชื่อ
<laughs> พี่เล่นจริงปะเนี่ย